สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ไพศาลเปิดตัวละครลับสลับร่างประธานสภา นายไพศาล พืชมงคลนักกฎหมายโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กไพศาล พืชมงคลระบุว่าแผนยุทธการประลองกำลังล้มรัฐบาลสูตร 2 1. แผนยุทธการประลองกำลังในการเลือกรองประธานสภาคนที่ 1 ของคณะเสในวุฒิสภาถูกสั่งขับเคลื่อนเมื่อบ่ายวันที่ 3 กรกฎาคม โดยส่วนหน้าทีม I.O. ได้ขยับเคลื่อนรัฐบาลสูตร 3 เสียงข้างน้อยอย่างครึกโครมล่วงหน้า 2 วันแล้วแนวทางคือสสรัฐบาล 198 คนบวกสว 250 คน แล้วซื้องูเห่า 70 ตัวไม่สนใจฉันทามติของประชาชนที่เลือกตั้งและกระแสประชาธิปไตยจากนานาชาติกันเลย 2. หลังรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภาช่วงค่ำวันที่ 3 กรกฎาคม แกนนำภูมิใจไทยสั่งเดินหน้าแผนคุมดุลทั้งรัฐบาลสูตร 2 และสูตร 3 ให้สสภูมิใจไทยงดออกเสียงส่งสัญญาณว่าไม่ว่าสูตร 2 หรือสูตร 3 ต้องอาศัยภูมิใจไทยจึงจะตั้งรัฐบาลได้ 3. ฝ่ายนำเพื่อไทยทราบแผนยุทธการประลองกำลังช่วง 2 ทุ่มเศษทราบชัดเจนว่าถูกหักหลังถีบหัวให้เป็นคนแบกเสลี่ยงจึงตัดสินใจเด็ดขาดเดินหน้ารัฐบาลสูตรหนึ่ง คณะประสานงานพิเศษมดดำโอ๊กช่อขับเคลื่อนประสานงานเร่งด่วนสลับสุชาติไปเป็นฝ่ายบริหารดันวันนอเป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติรุ่งวันที่ 4 กรกฎาคมช่วงเช้าจึงแถลงร่วมเรื่องประธานและรองประธานสภาทั้งสองคนมติเลือกรองประธานคนที่ 1 จึงปรากฏผล ชนะขาด 312 เสียงฝ่ายรัฐบาลเดิมแพ้ยับเหลือเพียง 105 เสียงมีผู้งดออกเสียง 77 เสียงปิดฉากรัฐบาลเสียงข้างน้อยสูตร 3 ไปในตัว 4. วันนอ 1 ใน 5 ยอดขุนพลของพรรคเม้งกาจึงคืนสู่ยุทธจักรอีกหน และวันนอนี่แล้วจะเป็นความภาคภูมิใจของประชาชนไทยทั้งประเทศอดีตอันงดงามในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมผู้ปลดแอกระบบโทรคมนาคมของประเทศไทยให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนเป็นที่ประจักษ์มาแล้ว อดีตประธานรัฐสภามุสลิมคนแรกที่สง่างามทำให้ประเทศมุสลิมทั่วโลกไม่สามารถกล่าวหาประเทศไทยได้อีกต่อไปว่ากดขี่ปิดกั้นกีดกันมุสลิม มุสลิมไทยหนึ่งเดียวที่ดำรงตำแหน่งในองค์กรมุสลิมโลกคือรอปิเถาะองค์กรสำคัญของมุสลิมโลกที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่รู้จักมุสลิมไทยหนึ่งเดียวที่ไว้วางใจของ OIC จึงทำให้กระบวนการแบ่งแยกดินแดนขยับไม่ออกเพราะไม่ได้รับการรับรองจาก OIC เป็นมุสลิมนิกายสุนีสำนักคิสฟาอี แต่ได้รับการยอมรับนับถือทั้งจากฝ่ายชีอะและวะฮาบี มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้นำมุสลิมในทุกสำนัก และผู้นำมุสลิมทุกประเทศทั้งภูมิภาคนี้ 4. ลมฟ้าอากาศปลายฤดูร้อน จะย่างเข้าฤดูฝนแปรปรวน เมฆฝนครึ้มบนอากาศ มังกรปรากฏกาย พระจันทร์ใกล้จะโคจรเข้าสู่กลุ่มดาวอาสาหะ ท่านประมุขเม้งกาป่วย เป็นปัจจุบันโรคของคนวัยสนธยา แม้ปรารถนาจะไปงานศพ คุณแม่พูนสุขอัคคณิบุตร ภรรยาเพื่อนคู่บุญ พลเอกพัฒน์อัคคณิบุตร แต่ก็ไปไม่ได้ ต้องให้พลเอกอุทัยชินวัตร ลูกน้องสายตรงทางยุทธศาสตร์ ซึ่งเป็นประธานกรรมการการทหารสมาคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยจีนนำคณะไปแทน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ